สวัสดีค่ะ อั๋นนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องอั๋นเอ๋ยอั๋น 6560 นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะพามาทำการเชื่อมรักแร้นะคะ เมื่อเราถักนะคะ มาได้รอบอกตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ของต้นแบบก็จะอยู่ที่ 38-40 นิ้วนะคะ ก็วัดจากรักแร้ฝั่งหนึ่งมาอีกฝั่งหนึ่งเมื่อเราทบครึ่งแล้วนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ จากจุดนี้นะคะไม่ว่าเพื่อนๆจะถักได้ลูกสตรอเบอรี่นี้กี่ลูกนะคะ เมื่อเรามาถึงจุดนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดู อันนี้คือจุดเริ่มต้นของต้นแบบนะคะ จุดเริ่มต้น ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนแขนก็ให้เราพับครึ่ง ส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าอกหรือส่วนหลังนะคะ แบบนี้ แล้วก็มาฝั่งนี้ก็จะเป็นแขนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จากจุดนี้ค่ะ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเมื่อเราจบงานในส่วนนี้แล้วนะคะ นี่นะคะ จบงานตรงนี้เสร็จแล้วพอเรามาถึงตรงเนี้ย รอหอนะคะ หรือเลื่อนห่วงนะคะ ให้มาถึงจุดตรงนี้แล้วนะคะ เราก็จะ x ลงไปธรรมดานะคะ ตรงนี้ไม่ต้องมีพันหัวเข็มแล้วนะคะ ก็คือเราก็จะเริ่มทำจากตรงนี้ก็คือโซ่3ค่ะ 1 2 3นะคะ โซ่3แล้วให้เพื่อนๆมา x ลงตรงนี้เลยนะคะ x ลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องมีขึ้นไปแล้วนะคะ ให้ทำแบบนี้นะคะ หลังจากที่ได้รอบแล้วนะคะ แล้วก็ถักให้มาถึงตรงนี้นะ ถักให้สับปะรดสตรอเบอรี่นะคะ ให้ได้ครบลูกเมื่อมาถึงแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็มันก็จะได้อีกขั้วตรงนี้ใช่ไหมคะ จะเป็นจุดที่เราเชื่อมรักแร้นะคะ ซึ่งจุดเนี้ยจะทำให้เชื่อมง่ายนะคะ ก็คือให้ถักมาให้ได้ตามขนาดรอบอกตัวเอง อกใหญ่ก็ถักลงไปอีกให้ได้อีกลูกหนึ่ง แล้วก็ให้เหลือ แถวนี้ค่ะ แถวที่1 2 3 4 5 6แถวที่6จากขั้วจากตรงนี้นะคะ เริ่มจากจุดนี้นะคะ โซ่3 x แล้วก็พันหัวเข็มเลยค่ะ ไม่ต้องมีโซ่ พอ1คอ3ครั้งรวบพร้อมกัน แล้วก็โซ่4ค่ะ จากนั้นก็ พอ1คอ3ครั้ง รวบพร้อมกัน โซ่4อันนี้เราจะทำลายปกตินะคะ แต่จะไม่ปกติก็คือตรงเริ่มจุดตรงนี้นะคะ ส่วนตรงเนี้ยเราก็จะทำลายนี้มาปกติค่ะ ตรงที่เป็นขั้วสตรอเบอรี่นี้นะคะ ในแถวนี้นะ 1 2 3 4 พันหัวเข็ม พอ1คอ 3ครั้ง รวบพร้อมกันโซ่3ตรงนี้ก็ยังทำเหมือนเดิมนะคะ ก็พันหัวเข็ม2ครั้งแล้วก็ขึ้นหลักมาแบบนี้ค่ะ โซ่3แล้วก็ทำพอ1คออีก3ครั้ง รวบพร้อมกัน โซ่4นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแถวที่จะเชื่อมรักแร้นะคะ จะมีจุดนี้ที่ทำไม่เหมือนกันคือจุดเริ่มต้น จากนั้นเราก็จะทำลายนี้ค่ะ มาให้โดยรอบเลยนะคะ ให้มาถึง อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ค่ะ นี่นะคะทำมาเรื่อยๆค่ะ จนมาถึงฝั่งนี้นะ เดี๋ยวมาเจอกันตรงฝั่งนี้เมื่อเราถักแถวนี้นะคะ
ค่ะนะคะ
จากจุดนี้คือจุดเริ่มต้นนะคะ เราก็ถักหน้าอกนะคะ มาจนถึงตรงนี้ซึ่งจะเป็นจุดที่จะเชื่อมใต้รักแร้ข้างนี้นะคะ เราก็ถักมาจนถึงมุมฝั่งนี้แล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ จากนั้นตรงนี้นะคะ เราก็จะ X ลงไปในช่องนี้เลยนะ ไม่ต้องมีโซ่นะคะ ก็ X ลงไปเลย แล้วค่อยขึ้นโซ่3ค่ะ ขึ้นโซ่มา3นะคะ จากนั้นจิ้มหัวเข็มลงไปตรงนี้ค่ะ แล้วก็หยิบชิ้นงานอีกมุมนะคะ ก็คือไล่มา ตรงนี้ก็จะเป็นแขน เป็นวงแขนมา ก็จะมีมุมอีกมุมใช่ไหมคะ เราก็จะเอามาเชื่อมกันเลยนะคะ ไม่ต้องมีโซ่ ก็คือ ให้ใช้ด้านถูกนะคะ จิ้มด้านถูกกับด้านถูกลงไปอย่างนี้เลยค่ะ ด้านที่สวยอะค่ะ ก็ นี่นะคะ ก็จิ้มลงไปแบบนี้เลย แล้วก็ดึง X ผ่านมาอย่างนี้เลยค่ะ หน้าตาก็จะเป็นออกมาประมาณนี้ นี่นะคะ ได้แบบนี้เสร็จแล้วก็โซ่3ค่ะ 1 2 3 ก็ X ลงตรงนี้นะคะ X ลงตรงนี้ไป ก็จะวนมาอีกซีกฝั่งนี้ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ ฝั่งนี้ก็คือเรายังไม่ได้เชื่อมเห็นไหมคะ ฝั่งนี้นะ เนี่ย ที่เราเชื่อมไปเมื่อกี้ก็คือฝั่งนี้ นี่นะคะ แล้วจากจุดตรงเนี้ยที่เรา X ลงไปแล้ว อันนี้เราจะไม่ได้เพิ่มลาย จากนั้นนะคะ ตรงนี้ก็พันหัวเข็มเลยค่ะ ไม่ต้องมีโซ่ พันหัวเข็มนะคะ ก็3หลักรวบพร้อมกัน โซ่4พันหัวเข็ม พอ1คอขึ้นมา3หลัก รวบพร้อมกันค่ะ โซ่4นะคะ เราจะทำลายนี้เราจะทำแบบนี้นะคะ ในแถวเนี้ยแถวที่เราเชื่อมรักแร้เนี่ยค่ะไปจนสุดอีก มุมหนึ่งนะคะ โซ่4พอ1คอ3ครั้งรวบ โซ่3พันหัวเข็ม2ครั้งเห็นไหมคะก็ยังเป็นลายเดิมอยู่นะคะอย่างเงี้ย เพียงแค่แล้วเราก็ทำลายนี้ค่ะต่อไปเรื่อยๆ ให้มาถึงนี่เลยค่ะ อีกมุมตรงนี้นะคะเดี๋ยวมาเจอกันมุมเมื่อเรานะคะถักมาเรื่อยๆนะคะเชื่อมต่อตรงนี้แล้วนะคะแล้วก็ถักมาถึงตรงนี้
ค่ะก็นี้ค่ะ
มาถึงมุมอีกฝั่งหนึ่งนะคะเราก็ มาถึงจุดนี้อันนี้1 2 3 4อันที่5ก็ตรงนี้โซ่4ก่อนนะคะ3พอ1คอ3ครั้งนะคะรวบพร้อมกันแล้วก็ไม่ต้องมีโซ่นะคะก็ X ลงไปตรงนี้เลยค่ะ จากนั้นตรงนี้โซ่3ค่ะ แล้วก็เข็มจิ้มลงไปแล้วก็ไล่มาค่ะ ตรงนี้ นี่คือจุดเริ่มต้นนะคะตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นเราก็จะเอาด้านถูกนะคะ เราจะใช้ด้านถูกนะคะเราก็จิ้มลงไปตรง จุดกึ่งกลางเลยค่ะ จุดกึ่งกลางของเราก็คือตรงนี้นะคะ ก็จิ้มลงไปเลยง่ายๆเลยค่ะ เนี่ยจิ้มลงไปแล้วก็ซีดึงผ่านออกมาแบบนี้ค่ะ ล็อกไว้ เห็นไหมคะ เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่นะคะก็จะเป็นจุดแบบนี้ เหมือนกันฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นี่นะคะแล้วเราก็จะได้หน้าตาออกมา เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนแขน นะคะแขนตรงนี้ก็เชื่อมแขนไว้แล้วแล้วก็เป็นหน้าอกมา แล้วก็ฝั่งนี้ นี่นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะเราก็จะถักวนในรอบตัวนะคะค่ะเมื่อเราเชื่อมแล้วนะคะเห็นไหมคะเชื่อมแขนแล้วจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะจากจุดเริ่มต้นตรงนี้ก็เราก็จะขึ้นโซ่มา3ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มค่ะ ทำพอ1คอ อาจจะหาที่จิ้มยากหน่อยนะคะก็จิ้มลงไปเลยทำพอ1คอเพิ่มอีก2หลักค่ะ ตรงนี้ นะคะก็บวกกับโซ่ที่เราขึ้นก็จะเป็น3หลักนะคะจากนั้นก็โซ่3ค่ะ แล้วก็ x ตรงนี้เลยนะคะข้ามมา x ตรงนี้ โซ่4แล้วก็ x ลงไปในช่องถัดไป โซ่4ลงในช่องเดิม x ลงช่องเดิม โซ่4 X ลงในช่องถัดไป โซ่4 2 4 X ลงในช่องเดิม โซ่4 X ลงในช่องถัดไป ตรงนี้เราก็จะเริ่มทำเป็นเหมือนแถวอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เหมือนลายนี้เลยนะคะ เราก็จะเริ่มทำมาเลยนะคะ จากนั้นตรงนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ โซ่3พันหัวเข็ม แล้วก็พอ1คอลงไป3ครั้งค่ะ ลงในหลักเดิมนี้นะคะ โซ่3 x โซ่4 x ช่องถัดไป โซ่4 x ลงในช่องเดิม โซ่4 x ลงไปช่องถัดไป โซ่4แล้วก็ x ลงช่องเดิม โซ่4 x ลงไป โซ่3แล้วก็ทำพอ1คออีก3ครั้งลงในหลักเดิม ก็จะได้หน้าตานี้นะคะ เราก็จะเริ่มลายเหมือนลายปกติของเราก็คือลายนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปสตรอเบอรี่ต่อไปนะคะ ตรงนี้ก็คือจุดเริ่มต้นงาน เห็นไหมคะ ไม่ต้องมี เพิ่มลายนะคะ ตรงนี้นะของต้นแบบนะคะ ก็เราก็จะถักมาเรื่อยๆเลยค่ะ ถักมาจนมาถึงอีกมุมนี้ เดี๋ยวมาเจอกันตรงมุมมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ
ก็เมื่อเราถักนี้นะคะ
ก็เราจะมาเจอการเชื่อมวงแขนอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็เราก็ถักมาโซ่ 4x โซ่ 4x มาทั้งหมด5ช่องแบบนี้แล้วนะคะ พอมาถึงตรงนี้ค่ะ จุดนี้นะคะ เราก็จะทำโซ่3ค่ะ 1 2 3นะคะ พันหัวเข็มแล้วก็จิ้มลงในช่องตรงนี้เลยค่ะ 1 2 แล้วก็3แบบนี้นะคะ ขึ้นโซ่3ค่ะ แล้วก็ข้ามมา x ฝั่งนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะทำลายปกติของเราก็คือโซ่ 4x โซ่ 4x ลงในช่องเดิม ทำโซ่4ขึ้นมา x ลงในช่องถัดไป 1 2 3 4 x ลงในช่องเดิม 1 2 3 4 x ลงช่องถัดไป x ลงในช่องถัดไปแบบนี้นะคะ จากนั้นตรงนี้ก็โซ่3แล้วก็พอ1คออีก3ครั้งลงในจุดเดียวกันตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนจบในแถวนี้เลยนะคะ ให้มาถึงจุด
จุดสิ้นสุดในแถวนี้นะคะ
เอาละค่ะ เราก็จะมาปิดงานกันนะคะ ในแถวนี้นะคะ ก็เมื่อเราถักวนมาจนถึงจุดเริ่มต้นก็คือตรงนี้ เราก็จะมาปิดงานนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นโซ่ 4x มาทั้งหมด5ช่องแล้วใช่ไหมคะ ก็พอมาช่องนี้ปุ๊บก็โซ่3ค่ะ 1 2 3 แล้วก็จะนับ 1 2 3 โซ่ที่ โซ่ที่3นะคะ แล้วก็ 4 ปิดงานได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ เราก็จะได้หน้าตาออกมาแบบนี้ ก็จากจุดนี้นะคะ เป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหมคะ เราก็ต่อไปเลยค่ะ ก็คือขึ้นโซ่มา3ค่ะ พันหัวเข็มลงในช่องเดิม 1 ครั้ง พันหัวเข็มลงในช่องที่2 1 ครั้ง แล้วก็ลงในช่องที่3 หลักที่3นี้นะคะ อีก2 ครั้งนะคะ ก็จะได้เป็น5หลักนะคะ จาก3หลักก็จะเป็น5หลัก จากนั้นก็เป็นโซ่4ค่ะ แล้วก็ x 1 2 3 4 ก็ x ไปตามลายค่ะ x ไปเรื่อยๆนะคะ ตามลายเลยค่ะ แล้วเราก็ จะเริ่มถัก แบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ บนรอบตัวเลยนะคะ ก็คือตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนตรงนี้ค่ะ เป็นเริ่มเป็นขั้วใส่แถวที่2ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลูกสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่ในแถวที่2ขึ้นมาเนี่ยค่ะ แบบนี้ แล้วเราก็จะถักแบบนี้ค่ะ วนไปเลยค่ะ คอ1คอ2คอ1คอ1ในหลักถัดไป แล้วก็2ใน หลักถัดไปแบบนี้นะคะ ถักวนไปค่ะนี่นะคะ ได้มาแล้วค่ะ ก็คือช่วงตัวนะคะ เมื่อเราเชื่อมต่อ รักแร้นะคะ ตรงนี้ใต้รักแร้ก็จะมี1ลายแบบนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้ก็คือต้นแบบถักมาให้ดู1ช่วงลายที่เป็นลูกสตรอเบอรี่นี้นะคะ นี่ก็คือช่วงตัว อันนี้ก็จะเป็น ใต้รักแร้อีกข้าง ตรงนี้ก็จะเป็นแขนนะคะ ก็จะมีตรงนี้อีกลูกหนึ่งนะคะ ก็ภาพรวมนะคะลำตัวเราก็จะได้มาในลักษณะนี้นะคะ หลังจากนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะ ถักตามความยาวของตัวเองได้เลยนะคะ ว่าจะเอาความยาวที่เท่าไหร่ เอาสตรอเบอรี่กี่ลูกนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ จะพาถัก แขนนะคะ ช่วงแขนจะพาถักแขนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อันด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ